สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวเดชาพาเลาะสิพาพี่น้องไป ชมฟาร์มไก่ตีเนาะ เป็นฟาร์มบ่ใหญ่ดอก เพิ่นเลี้ยงอยู่แถวหน้าหักเป็นฟาร์มเนาะเพิ่นเลี้ยงขายลูกขายหยังมัน มีพ่อพันธุ์คักแน่เนาะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปแวะชมฟาร์มไก่ตี ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เดินทางมาฮอดฟาร์มไก่ตีเพิ่นพอดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ พูดผู้เจ้าเพิ่นอยู่พูด เลี้ยงอยู่หน้าว่าซั่น เป็นแนวใดยาย ไก่ตีเฮาน่ะเป็นแนวใดไส เบิดแล้วบ่
<laughs>
หรือหรือว่ายังอยู่มียังจักผู้
ไก่ ไก่พ่อพ่อซ้อมพ่อเตนบ่
เออมีอยู่บ่
ไก่ท้อง
ไก่น้อยก็หลายอยู่ดอกเนาะ
เออไก่น้อยนั่นหลายอยู่ไก่น้อย
มีแต่ไก่เครื่องเนาะอันนั้นรุ่นนั้น
ไก่เครื่อง
โอ้เป็นฟาร์มน้อยพี่น้องเอ้ยฟาร์มบ่ใหญ่ปานใดดอกเลี้ยงหักได้ขายอยู่ได้ขายลูกขายหยังมันเพิ่นก็ได้ โอ้ไก่แม่แม่พันธุ์เพิ่นน่ะ
เดือนสองแปดเดือนเดือนนี่สองโต
โอ้ ไก่งามพี่น้อง เป็นไก่ปลากอย ฟาร์มเพิ่น เพิ่นเลี้ยงนะ
มันบ่พอสิมีเวลาได้เอาไปเพาะมัน
อ่าโธ่
ตัวหนึ่งน่ะใหญ่ตัวนั้นประมาณสองแปดสองเก้า
กำลังเนาะ
โอ้มันน่ะใหญ่ตัวขังแต่เนี่ย
อืม
ไปมันเลยชอบเนาะ
ขังกะแดดกำลังสู่เนาะ กำลังสู่
เออถูแล้วชอบตัวหนึ่งแล้วหมอนี่
โอ้ซ้อมเทื่อหนึ่งแหละ
อ่า
โอ
สองสามสองสี่สองสามนี่แหละตัวนี้
้ สองสาม
ตัวนั้นหมายสองเก้าสองแปดสองเก้าอยู่ตัว
อืม
โอ้มันนะ
โมเมนต์มันก็สิใหญ่เติบอยู่บ่เพื่อฮอดขวบเนาะ
เออ
ตัวนี้ก็ได้
เออ
สองหกสองเจ็ดบ่ได้บ่
พูดแล้วเออพูดแล้วเออเออ
เนาะพอดีเป็นไก่กลางว่าซั่นซะ
เออไก่กลาง
โอ้ลูกไก่งามเลยพี่น้องไก่เพิ่น กำลัง อันนี้ก็ตกแรงก็ได้การอยู่ดอกนี่ก็ได้
เออไก่กลางเบิดแล้ว
เดือนสามเดือนสี่ ไก่เป็นไก่ปลากอยเขียวงาม
ไก่ห้ากำลังคันกำลังสู่ไก่แม่นี่
โอ้
ไก่สี่หาปู ตัวนี้ยังว่า
กำลัง
คันเขาซ่อมได้แล้วไปเตะอะไรแล้วนี่เตะสามยก
โอ้ตีสามยกได้เฉยเนาะ
เออเขาไปเตะไปซ่อมไก่มาล้มเถอะหนึ่งแล้วมัน
ได้แปดเดือนได้แล้วบ่นี่
เออได้แปดเก้าเดือนผมได้เลย
โอ้ แปดเก้าเดือนแล้วเนาะไก่กำลัง
อืมแปดเดือนเก้าเดือน
ซ้อมซ้ำๆยกนี่บ่ย่านเนาะได้แล้ว
เออ
มัน ตีไข่แน่แต่ว่าเนาะ
เออคืออยู่
เห็นกัดอยู่แต่ว่า
เออ
อ๋อ
กัด กัดเดี๋ยวมันเตะ
อันตัวพ่อพันธุ์มันได้ไปทางไหนแหละ
พอพันตัวใหญ่นะ
เออตัวเก่านะตัวม้วนน่ะ
เราเอาไปซะ
ด่างอำอายเลยเนาะโอ้ยเบิ่งตัวทางในเป็นคลัง
อืม บ่มีบ่มีมีไก่แม่ขังใส่ไก่แม่ฮะก็เอามาขังใส่สามสี่มื้อนะตะกี้ขังใส่ซุ่ม
โอ้ ช่วงช่วงก่อนก็ซุ่มเลยใจอยู่เป็นตะเบิ่งขนาด
เออ
มันต้องช่วงอัน อันสิเกี่ยวเข่าเนาะ
โอ้เกี่ยวเข่าเออหลาย นี่นะไก่ลูกชุบนี่แล้วนี่ไก่นี่ที่ปล่อยนี่
อ่า
หลายอยู่หลายผูอยู่
ครั้ง สวยเราได้ม้วนนี่เนาะม้วนม้วน เอาตัวนี้แหละสมแทนเนาะ
เอา
โอ้ยด่างคักขนาด
ไก่น้อยสมตัวหนึ่งก็ปล่อยสมน้องไก่แม่หัน
ปลากอยของแท้แหละพี่น้องบางนี้ได้จักโลเนาะตัวนี้นะสามโลกว่าแน่เนาะ
เดี๋ยวนี้สิประมาณอยู่ในสามโล
สามโลเนาะ
บ่สองบ่สองเก้ากับสามนี่แหละ
พอดีเนาะโอ้
อืม ว่าผู้ดีปล่อยว่า
ด่างเลยคักขนาด
อ่า คู่กันได้นะครับตัว
อ่ะ พอดีไก่ซ้ำนี่เนาะ
เออตัวเองคนมักทำนี่ตัวเอง
อืม
อันนั้นมัน หาเตะน้ำเอาแม่นี่ดอกไก่หักเตะดี
อืม อืม ไล่ทำทายเลย คักขนาด
ที่ว่าจากนั้นให้มันชุด
เก็ดงาม
ปีกมัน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 แซมขนไก่ใหญ่เด้
โอ้
เออ
ซ่อมเบิ่งได้จังหน่อยก็ได้เนาะถ้ามันปีกอันนั้น
เออ คืออยู่ชอบก็คือแหละ
<coughs>
ครับอยู่
ปัดปัดแล้วเนาะมัน
เออ อัดถูกแล้วเจ้า
ลำมัน ดูกมันดีได้ไก่มอน
ดูดีไก่ตัวนี้งาม จะได้ปีกว่านั่นเด้เด้เด้มันออกใหม่เห็นบ่นี่นี่อืม
โอ้มันเสียมออกมาอีก
มันแซมเออ
ถึงทาโมนี่พูดแล้วเนี่ย
เออถามโมนี่หมอนะครับบ่ได้แซมหมอน่ะ
มัน โอ้มันถ่ายปีกเนี่ย
อืมมันมันมันถ่ายอันมันเป็นสิเป็นไก่ใหญ่เด้
เอา ถ่ายเนาะ
อืมแต่ว่าไปจับไปปลาใส่น้ำไก่แม่
อืม ไอ้ชมซะ
เหมือนชมซะ
ผ่าอันซ้ำปีกสุดนั่น
เออสามสามปีมันแข็งเด้
มาเบิ่งเพิ่นเกลือมาพี่น้องบ้านพุด ออกมาแต่ลกแต่พามเพิ่น วานคอยเบิ่งพูดลายนะไก่น้อย ใครสนใจเนาะอยากได้ไก่ตีไปเลี้ยง เลี้ยงตี
อืม
ติดต่อมาได้เนาะทางนี้เพิ่นขายให้ขายลูกมันพอพันธุ์มันดีอยู่ว่าซั่น กินมาหลายหัวอยู่เป็นไก่ปลากอยเนาะเราปลากอย เลือกเบิ่งโลดนะ ตามลำดับตามราคาเนาะ ตัวน้อยก็ราคาถูกตัวใหญ่ก็แพงแน่
เออ
ตามตามสมควรว่าซั่นซะ โอ้ลายพี่น้อง
กุ๊ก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 ผู้นั้นบ่ได้ลงมาแล้วมันกินเอาเกลืออิ่มไก่มันบ่ได้หากินเอง
บ่ธรรมดา เลี้ยง คล้ายๆธรรมชาติในกับนั้น
อืม
ฟาร์มเพิ่นเนาะ ลกมันหั่น ลายอยู่พี่น้อง
ได้ไก่นะ
อืม
ตัวหนึ่งมาพันเอาไปกะ เตะกับไก่ปักช่องไปเตะตาแตกจ้าแต่กินโยกตาแตกเขายังซื้อนะพันหนึ่งนะตาแตกก็ดี
อืม อืม น่า มวยมันดี
เออ
ลำมันดี
พวกปักช่องนะ
แล้วก็ไปซุ้มไปยังก็ได้
เออ
อย่างอื่นเนาะ อันตัว เลี้ยงแต่ละปีนี่ได้ขายหลายผู้เติบอยู่ได้เนาะยาย
โอ้ ปีแล้วนี่
บ่รุดเป็นสิบกว่าหรือเศร้าผู้บ่
พูดเลยปีแล้วประมาณเช้า
เศร้าผู้
อืม หวังแรก
มีแต่บักราคาพันขึ้นแล้วเนาะ
ตั้ง ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองไป
แม่น
เออ
เลยครั้งไว้ ทึดอยู่แล้วเนาะ
เออ มันก็
ตัวหลายสุดนี่ได้ขายอันตัวจักจักพันก็เป็นเป็นหมื่นผู้บ่หรือแนวใด
เออเป็นหมื่น
ก็ก็ได้ขายเนาะ
เออ พันสองพันสองพันกว่า
เออ
เออ ก็ส่วนมากนั่นเฮาขายก็ตัวละพันพันปลายของไก่หากะสู่ไก่แม่แล้วเฮาจับขายโลด
เออขายโลดนะ
เออขาย ซื้อวัดดวงว่าซั่นซะผู้ซื้อก็ดี
เออซื้อวัดดวง อืม
คันเฮาซ่อมแล้วมันก็แนวหนึง
ราคาขึ้นอีก
เออมันก็เฮาซ่อมเฮาคัดแล้วมันก็แนวหนึงไก่
อ่า สี่ห้าพันหรือว่าในใดขึ้นไปอีกเนาะคันไปตีกินกับ
เออ
เจ็ดแปดพันหรือหมื่นไปอีกแล้ว
เออกินก็
เทื่อหนึ่ง
กินเฮาก็เบิ่ง สีตีนมันเนาะ
เออ
สีตีนบ่ปานใดได้กินเฮาก็ก็บ่ว่าดอกอืมเออ
ขาย ราคาลดลงมาอีก
เออ
คันมันคมมันอันนั้นคักเขาก็แพงแน่เนาะ
เออก็ธรรมดา
อืมตัวนั้นเบิ่งคุณภาพว่าซั่นซะ
เออ
ไปตามคุณภาพราคาก็ได้
คันสู่ไก่แม่อันนั้นกำลังหาวน่ะเฮาขายวัดดวงดอกอันนั้นน่ะ
อืม ตัวละพันพันหา มันของก่อนเริ่มสูเนาะ
เออ
ขาย ซุมนั่นก็ซื้อได้หลายตัวก็ห้อยเขาก็ได้ดีแหล้วซื้อไปจักสามสี่ตัวจังสี่นะต้องมีตัวดีตัวหนึ่งเนาะ
เออ แม่นแหละ
เขาคัดเอาเด้
เออ
สมมุติว่าตัวละพันกว่า ซื้อเอาหลายๆนะสามสี่ตัวโหลด มันต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง ของสมมาอย่างดีเนาะ
เออมัน
แม่นอันนั้นคัดไว้ข้างในแหละ
มันบ่มีไก่แนวอื่นนะมีแต่ไก่แนวเดียวหมดอยู่ในนี้เออ
ไก่พันเดียว เป็นไก่ตีโตว่าสั่นซะเนาะทุบ
เออ
สันหลัง
เออ
ที่ว่าเจ็บอยู่บ่ได้นะบ่ได้หึง ตัวหนึ่งได้ยินข่าวว่าขายไปนักคู่เนาะไก่มนตัวนั้นว่าเก่งขนาด
เออหลุดอ้ายหมอนี่
ก็มาเอาในนี่ว่าสั่นปีก่อนปีกายปีนี้เขาก็ตีกินพอได้หัวว่าสั่น
เออ ปี ปีกายปีปีก่อนนั่นเขาก็ เตะเขาก็ให้มันสามสี่ห้าหมื่นพุ่นบ่
โอ้ราคาสี่ห้าหมื่น
เขาหักบ่ขายนั่น
เขาบ่ขายแล้วเขาก็ได้
เออ
โอ้เนาะ หลายขนาดเนาะ อ่ะก็ขอบอกขอบใจยะอายเนาะให้สัมภาษณ์ <laughs> มื้อนี้มาเล่นน้ำเพิ่นให้สัมภาษณ์เรื่องไก่ตีฟาร์มไก่เป็นฟาร์มไก่บ่ใหญ่ปานใดดอกหักแต่ว่าก็เลี้ยง
<laughs> เออ เออ
มักแนวมัก
เรียกไว้ซั่นแหล้วเออ
เออเลี้ยง
เฒ่าแล้ว
อืม เลี้ยงไว้ส้มแน่ขายน้ำ
เลี้ยงไว้ส้มอืม
อืมได้
มีผู้ซื้อก็ขาย
อืม